Hello สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์บาบี้ชิสานะคะ วันนี้นะคะอาจารย์จะมาทำคลิปนะคะ เป็นคลิป ดวงความรักนะคะ ให้กับชาว ธาตุ น้ำนะคะ ธาตุน้ำจะประกอบไปด้วยราศี มิถุน กรกฎมีนพิจิกนะคะ การอ่านเป็นการอ่านแบบ general reading หรือการอ่านทั่วไปอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเรื่องราวสลับกันบ้างนะคะ ดวงความรักของชาวธาตุน้ำนะคะ ระหว่างวันที่ 5 พฤศจิกายนถึงวันที่ 31 นะคะ วันนี้บาร์บี้ขอรวบยอดเป็นทั้งเดือนไปเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่มีเวลาทำคลิปแล้วนะคะ มาดูกันนะว่าความรักของคุณเป็นยังไง แล้วก็ใครที่อยากปรึกษา อาจารย์เป็นอันดับหนึ่งในการให้คำปรึกษาเรื่องของรักสามเศร้ากับแฟนเก่านะ ใครที่อยากผูกจิตผูกรักอยากเรียนจิตวิทยาหรือเรียนดูดวงก็แอดไลน์มาได้นะคะ หรือสนใจเรื่องเครื่องรางนะคะ อันนี้ไว้เสริมเสน่ห์นะคะ เสริมความรวยนะคะ ดึงแฟนเก่ากลับมา อุ๊ย สำหรับคนที่มีงบน้อยนะคะ ที่ไม่มีงบในการผูกจิตผูกใจผูกรัก ก็ใช้เป็นเครื่องรางได้นะคะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็น cosmetic เป็นเครื่องสำอางที่ทำ counter brand นะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นเครื่องสำอางกะโหลกกะลานะ เป็นเครื่องสำอางที่ทำแบรนด์นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ความรักธาตุน้ำช่วง วันที่ 5 พฤศจิกายนนะคะ ถึง 31 นี้เป็นยังไงบ้าง ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ ธาตุน้ำความรักของคุณเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ เรามาดูกันนะคะ Hermit ช่วงนี้เงียบๆนะคะธาตุน้ำจะ เหมือนแบบโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงาน การประสบความสำเร็จ แล้วก็การเงินเป็นหลักนะคะ มีคนเข้ามาไหม มีคนเข้ามานะคะ แต่ว่า เราเองยังไม่ได้รู้สึกจริงจังกับใครนะคะ โดยส่วนตัวแล้วธาตุน้ำเนี่ยอาจจะยังลืมแฟนเก่าหรือคนรักเก่าไม่ได้นะ หรือ ถ้าเป็นคนโสดเนี่ยพี่บอกเลยว่าคุณเนี่ย ค่อนข้างที่จะเก็บตัว ค่อนข้างสูงนะคะ ไม่ยอมเปิดใจให้กับใครง่ายๆนะ เพราะด้วยความที่ยังลืมคนรักเก่าไม่ได้นะสำหรับคนที่โสดนะ แต่ถ้าสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะ ช่วงนี้ไม่บอกเลยว่าคุณกับคนที่เป็นแฟนคุณน่ะ ไม่ค่อยได้สุงสิงกันนะคะ ไม่ค่อยได้มีความเกี่ยวข้องข้องเกี่ยวกัน เท่าไหร่ คุณกับแฟนของคุณ คุณกับแฟนของคุณนั้น ไม่ค่อยได้สุงสิงกันเท่าไหร่นะคะ ก็คือแบบเป็นฟีลอารมณ์แบบว่า ถ้า มีความรักก็เหมือนไม่มีก็แบบเหมือนอยู่กับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อยู่กับหน้าที่การงานเป็นหลักแต่งงานกับหน้าที่การงานไปเลยอะไรอย่างงี้นะคะ ก็คือต่างฝ่ายต่างจะโฟกัสในเรื่องของการงานการเดินทางต่างประเทศต่างจังหวัดอย่างเงี้ย มันเลยทำให้เหมือนแบบไม่ค่อยได้มีเวลา อยู่ด้วยกันสักเท่าไหร่นะคะ นะ แล้ว มันก็อึดอัดนะ บี้ว่ามันเป็นสภาวะอึดอัดมีแฟนเหมือนไม่มีนะ ส่วนถ้าคุณโสดอยู่คือคุณยังรักคนเก่าอยู่มันทำให้คุณก็อึดอัดเหมือนกัน ที่คุณไม่สามารถที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่หรือว่า เริ่มต้นความรักใหม่กับใครได้ มันก็มีสภาวะอึดอัดนะ แบบอารมณ์แบบประมาณว่า เมื่อไหร่เราจะเปิดใจให้กับคนใหม่ๆสักทีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเอ้ยเราก็เปิดใจไม่ได้นี่ อะไรประมาณนี้นะคะ ยังชัดเจนมากๆเลยว่ามีพลังงานของคนรักเก่ามาเกี่ยวข้องสูงสุดๆเลยนะคะ ไพ่ Hierophant บางคนอธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยซ้ำนะ อยากให้คนเก่ากลับมาไม่ได้ต้องการใครทั้งนั้น ยิ่งมีคนเข้ามาเป็นคนอายุน้อยมากเท่าไหร่ มีคนอายุน้อยเนี่ยเข้ามาหมายถึงว่ายิ่งมีคนเข้ามาเท่าไหร่ก็ยิ่งตอกย้ำ ชัดเจนในใจว่าเรายังคิดถึงคนเก่าๆนะคะ ไพ่สี่ถ้วยขึ้นมามันคือความไม่สนใจความไม่แคร์ ตัวแม่ไม่แคร์นะคะ ตัวแม่ไม่แคร์คืออะไร ก็ฉันไม่แคร์อ่ะ ฉันยังรักคนเก่าอยู่ ฉันไม่ได้แคร์คนใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะ ยังมีความโหยหา ยังมีความนึกถึงคนรักเก่าอยู่เสมอนะคะ ถึงแม้ว่าเรากับเขาเนี่ย จะไม่ได้ติดต่อกันแล้วนะคะ หรือว่าห่างไกลกันแล้วก็ตามแต่นะ เป็นพลังงานที่ ค่อนข้างรัก รัก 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 รักคนเก่าสุดๆ หรือว่าเบื่อแฟนปัจจุบันของเราที่คบอยู่แล้วอยากกลับไปหาคนเก่าอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ อ่ะ แล้วคนที่คุณ คิดถึงอยู่นะคะ เขารู้สึกยังไงกับเราชาวธาตุน้ำ คนที่น้ำ นึกถึงนะคะ เขาเองก็โฟกัสในเรื่องของความมั่นคง ในเรื่องของหน้าที่การงานเหมือนกันนะคะ Six of Cups คือคนเก่าของคุณ ความสัมพันธ์คุณจบกันแบบกระทันหัน เขาเองก็ยังมีคุณอยู่ในห้วงความรู้สึกนะ ใช่ เขามาส่องคุณอยู่บ่อยๆเลยนะคะ ชาวธาตุน้ำนะ แต่คนคนนี้เขาค่อนข้างยุ่งเหมือนกันนะ เขาก็มีไลฟ์สไตล์ชีวิตที่ยุ่งเหยิงของเขา เขาก็มีหน้าที่การงานที่เขาจำเป็นที่จะต้องเดินทางอยู่บ่อยครั้ง The Magician 8 ดาบ การเดินทาง เขายังมีคุณอยู่ในห้วงความรู้สึกค่ะ อันนี้บี้ยืนยันได้เลยนะคะ เขาเองก็ยังรู้สึกถึงคุณนะ ถ้าคุณยังรักคนเก่าหรือคิดถึงคนเก่า คนเก่าเองก็ยังรู้สึกถึงคุณอยู่เหมือนกันนะคะ คุณยังเป็นคนที่เขารัก แล้วคุณยังเป็นคนที่อยู่ในใจเขา ตัวเขาก็เจอสภาวะไม่ต่างจากคุณเลย ไม่ว่าจะมี คือณตอนนี้ไม่ว่าเขาจะคบกับใคร หรือเขามีใครอยู่ข้างกาย หรืออะไรก็ตามแต่ บี้ก็บอกได้เลยว่า เขาค่อนข้างที่จะยังรักยังห่วงใยคุณอยู่ ยังนึกถึงยังคิดถึงคุณอยู่นะคะ ไม่ต่างกัน ไม่แพ้กันนะ เขาจะทำยังไงต่อกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ ไพ่ Queen of Swords คนคนนี้เป็นคนที่ เวลาตัดสินใจอะไร เขาตัดสินใจด้วย เหตุผลมากกว่าอารมณ์ความรู้สึก ถ้าหากว่าเขาเป็นคนที่มีครอบครัวหรือมีแฟนอยู่แล้ว และยิ่งไปกว่านั้นถ้าคนคนนี้มีลูกอยู่แล้วอะ คือพี่บอกเลยว่าเขาค่อนข้างรักลูกมาก ถ้าเขามีลูกเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่อยากเอาความต้องการของตัวเองเป็นหลัก โดยการที่แบบ เรา เหมือนกับยังไงอะ เอาความต้องการของตัวเองเป็นหลักก็คือแบบ เราจะต้องแบบ เอาความถูกต้องมาก่อนความถูกใจอะค่ะ แต่ถ้าเขายังไม่ได้แต่งงานนะ เขาก็อาจจะเป็นคนที่คิดเยอะในเรื่องของความสัมพันธ์เหมือนกัน แต่พี่รู้สึกว่าคุณกับเขาน่าจะมีเรื่องของรักสามเศร้าอะ ไม่คุณไปมีแฟนใหม่แล้ว ตัวเขาก็ไปมีแฟนใหม่แล้ว มันทำให้ความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย คือรักกันไหมก็ยังรักกันอยู่นะ แต่มันเป็น third party อะ มันเป็นความสัมพันธ์สามเศร้า สามเศร้านะที่นี้อาจจะไม่ได้หมายถึงแบบ รักสามเศร้าแบบที่มีกิ๊กมีชู้อะไรเสมอไปก็ได้นะ มันอาจจะหมายถึงรักสามเศร้าในเชิงแบบ ประมาณว่า มี เขาเรียกว่าอะไรนะ มีบุคคลที่สามมาเกี่ยวข้องอะค่ะ อาจจะเป็นเพื่อนเขา หรืออาจจะเป็น แฟนของเขา หรืออาจจะเป็นพ่อแม่ของเขา ครอบครัวของเขามาเกี่ยวข้องก็ได้ หรือบางทีคนคนนี้เขาอาจจะเป็น แม่ม่าย พ่อม่าย ก็อาจจะเป็นลูกของเขาก็ได้ที่อาจจะไม่ได้ชอบเรา หรือว่า คือบางคนที่เขาเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายค่ะ บางทีเขาอาจจะรู้สึกว่า ลูกเขาอะยังไม่อยากมี พ่อใหม่แม่ใหม่เขาก็จะตามใจลูกของเขาอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เหมือนแบบการตัดสินใจของเขามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะบางคนมีพันธะติดหลังอยู่แล้ว ก็ต้องแคร์ความรู้สึกของลูกของตัวเองหรือว่าครอบครัวของตัวเองเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ย คือต่อให้เขารักคุณมากแค่ไหนแต่ว่ามันมีปัจจัยอีกหลายๆอย่างค่ะที่มันทำให้เขา ตัดสินใจลำบากนะคะที่จะมาใช้ชีวิตร่วมอยู่กับคุณนะ เราควรทำอย่างไรต่อไปดีคะ ชาวธาตุน้ำเราควรทำอย่างไร The Devil ถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้องอะค่ะ ให้ระวังเรื่องของเวรกรรมนะ หรือว่าทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจนะคะถ้ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ถูกต้องมี่มองว่าเราอยู่นิ่งๆนะคะเราไม่ต้องไปทำให้สมมุติในกรณีที่เขาคนนั้นมีเจ้าของอยู่แล้วนะคะเราไม่จำเป็นต้องไปแย่งใครเราไม่จำเป็นจะต้องไปทำให้ครอบครัวของเขาแตกแยกกัน ถ้าเขารักเราจริงๆถ้าเขาอยากมีเราอยู่ในชีวิตจริงๆ เดี๋ยวเขาจะไปจัดการมันเองเดี๋ยวเขาจะไปทำการแบบ เคลียร์ปัญหาของเขาเองเราไม่จำเป็นจะต้องเข้าไปเป็นบุคคลที่3หรือว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าไปแทรกแซงในความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ นะ ถ้าเขาอยากจะ แบบ ไปอย่างเงี้ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปแทรกแซงอะไรในความสัมพันธ์ครั้งนี้ นะJustice นะคะ Justice คือการตัดสิน นั่นแหละค่ะอย่างที่พี่บอกไปนะ การตัดสินความถูกต้องนะ The Star เขาคิดถึงคุณและแต่เขายังต้องเลือกความถูกต้องอยู่และเขาก็ไม่อยากหักหลังใครไม่อยากหักหลังทั้งคนของเขาแล้วก็ไม่อยากหักหลังคุณด้วยนะคะ มิว่าถ้าเขารักเรามากพอเขาจะทำทุกอย่างให้มันยุติธรรมค่ะสำหรับคลิปนี้นะ สิ่งที่ไพ่แนะนำคือคุณไม่จำเป็นจะต้องไปเป็นมือที่3หรือคุณไม่จำเป็นที่จะต้องเอากรรมเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับใครเลยค่ะ คุณอยู่ของคุณสวยๆหล่อๆเฉยๆดีที่สุดนะถ้าเขาอยากจะมาให้เขามาเองให้เขาพายให้เขาว่ายน้ำให้เขาแหวกว่ายแหวกเวียนมาเองโอเคป้าเราอยู่แบบหล่อรวยกลัวยาวของเราเราอยู่แบบสวยๆแบบ get ป้า get feel ป้าแม่ฉ่ำๆมงมงเลิศเลิศเชิดเชิด อยู่ตรงนี้อยู่ดูแพงอยู่ตรงนี้ไม่จำเป็นที่ต้องลดตัวไปแย่งกับใครนะคะ บอกเลยเดี๋ยวเขาก็จะว่ายน้ำว่ายมหาสมุทรมาหาเราเอง get ปะ get ที่อาจารย์พูดปะ อยู่แบบฉ่ำมงไปเลยนะคะ เพราะว่าคุณต่อให้คุณโสดนะมี่บอกเลยว่าคุณก็มีเงินคุณก็มีสง่าราศีของตัวคุณได้คุณเป็นคนสวยคุณเป็นคนที่หล่อและคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ จริงๆมันมีคนที่แบบมารักคุณ มีคนยื่นขนมจีบให้คุณ มีคนสนใจคุณเยอะมาก แต่คุณแค่ไม่ได้มองตรงจุดนั้นน่ะ เพราะอะไร เพราะคุณรู้สึกว่า คุณจะหา จากที่ไหนก็ได้ Two of Cups นะคะ มีคนมากมายที่เข้ามาหาคุณ มีคนสนใจในตัวคุณเยอะมากๆ แต่คุณเองต่างหากที่ไม่ได้สนใจคนเหล่านั้น นะ คนเห็นคุณค่าในตัวของคุณเยอะแยะมาก นับประสาอะไรกับคนคนนั้นจะไม่เห็นคุณค่าของคุณถูกไหม และที่สำคัญที่สุดบี้เชื่อมั่นว่าชาวธาตุน้ำตลอดเวลาที่คุณคบกับเขา คุณคอย support เขาอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานหรือว่าการให้คำปรึกษาอะไรก็ตามแต่บี้ว่าคุณนั่นแหละทำหน้าที่คนรักได้อย่างดีที่สุดแล้วนะ ถ้าเขาไม่ได้คุณไปก็ถือว่าเขาพลาดของดีของ rare item อย่างเราไปก็เท่านั้นเองเราไม่ได้ผิดอะไรนะคะ ที่เราไม่ได้ถูกเลือกมันไม่ได้หมายความว่ามันเป็นความบกพร่องของเรา เราไม่ได้ผิดอะไร แต่ว่าเขาอาจจะมีเหตุผลอะไรบางอย่างของเขา อย่างเช่นที่บี้เอ่ยไปเบื้องต้นแล้วนะคะ มาดู Romantic Angel นางฟ้าอยากจะบอกอะไร Retreat Release your ex Financial and Career โฟกัสงาน โฟกัสเงิน ทำให้ปัง ไพ่รู้นะว่าคุณยังไม่ลืมคนเก่า คนที่บี้พูดถึงนั่นแหละ คุณยังไม่ลืมเขาคนนั้นนะคะ ไม่เป็นไร ทำงานเชิดเลิศหยิ่งเข้าไว้ ต่อให้เราเจ็บมาร้องไห้กระอักเลือดยังไง เราต้องไม่แสดงออกถึงความอ่อนแอให้เขาเห็น <laughs> นะคะ มานั่งร้องไห้ที่บ้านอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ แต่เราจะไม่แสดงถึงความอ่อนแอให้เขาเห็นเด็ดขาดนะ มาดูลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้บ้างนะคะ ลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ จะมีลัคนาราศีกรกฎค่ะ ราศีมิถุน เจมีไนน์ ราศีกุม ลัคนากุม แล้วก็ราศีพฤษภค่ะ ข้อความที่เขาอยากบอกเราหรือเราอยากบอกกับเขา อยากพูดกับเธอตรงๆแต่ไม่กล้า เมื่อขาดเธอไปแล้วฉันถึงได้เข้าใจว่าสูญเสียสิ่งที่มีค่าความอบอุ่นใจฉันได้จากแววตาห่วงใยของเธอ รักเธอมากอยากบอกให้เธอรู้เขารักคุณเห็นไหม เขารักคุณนะ ไม่ต้องห่วงคนเก่าคนนั้น ผัวเก่าคนนี้นะ ยังรักเธออยู่นะคะ สรรหาเนาะขอบคุณที่อดทนเพื่อฉันอยากหยุดเวลาไว้ตรงนี้ให้เราได้รักกันเขาก็อยากรักคุณเหมือนกันเนาะอย่าคิดมากนะคะใครที่มีปัญหา แฟนกงแฟนเก่ารักสามทรงรักสามเศร้านะคะถ้าคิดอะไรไม่ออกแนะนำมาปรึกษาบาร์บี้ได้นะคะอย่าไปปรึกษาป้าข้างบ้านอย่าไปปรึกษาคนที่ไม่รู้นะคะยิ่งปรึกษาคนผิดชีวิตยิ่งเปลี่ยนนะบาร์บี้บอกเลยนะเข้าไปดูรีวิวได้ที่ชุมชนของบาร์บี้ได้นะคะผูกจิตผูกรักหรืออะไรก็ตามแต่นะคะแฟนกงแฟนเก่าบอกเลยบี้จัดการฟาดหมดนะคะบี้เป็นอันดับหนึ่งเรื่องนี้นะคะรีวิวฉ่ำมงมากการตัดสินใจผิด ไปตลอดมันก็ผิดไปตลอดชีวิตเหมือนกันนะ ตัดสินใจผิดชีวิตเปลี่ยนไปหาหมอดูผิดชีวิตเปลี่ยนไปหาคน ปรึกษาผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะแอดไลน์มาได้ที่ไลน์แอดบาบี้ชิสาเข้ามาดูรีวิวกันได้นะคะบี้ส่งรีวิวให้ดูทุกวันนะฉ่ำมงกันไปเลยนะคะที่นี่ที่เดียวที่รีวิวเยอะที่สุดในประเทศไทยนะคะในเรื่องของรักสามเศร้าแล้วแฟนเก่านะคะไว้ใจเราได้นะไม่มีที่ไหนแบบฉ่ำมงได้เท่าเราอีกแล้วนะคะเราไว้เจอกันค่ะบ๊ายบาย